ยังไงครับพี่พี
งานเยอะอย่างนี้แต่เราก็ต้องมีทีมที่ดี
อ่ายังไงเราอนาคตเรายังไงฮะต่อจากนี้เพราะว่าเนี่ยจะวันที่หนึ่งละ
เออ อ่าทิศทางทิศทางของพี่
ครับผมก็ที่จริงทิศทางใช่ไหมครับ
อืม
ก็พอรู้มาก่อนบ้างแล้วว่าทางบริษัทก็แจ้งเรามาตลอดอัปเดตมาตลอดอย่างเงี้ยครับผม
อืม
พอรู้แล้วก็เขาก็บอกเองเลยว่าให้เราเตรียมตัวได้เลยเตรียมการได้เลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้แบบเหมือนเรา
อืม
lost เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ได้มีการเตรียมไว้บ้างแล้วครับหลายๆอย่าง
ส่วนตัวเราตกใจไหมตอนที่แบบพี่ผู้ใหญ่เขาบอกเราเกริ่นๆกับเราว่าเออเดี๋ยวแบบจะแบบว่าไม่ได้ดูแลแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงก็ตกใจนะครับ รู้สึกหวงๆบ้างเพราะว่าเราก็โตมากับที่นี่เราก็ที่แรกที่ให้โอกาสเราเริ่มทำงานก็ที่นี่เหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็รู้สึกตกใจบ้างครับแต่ก็ เคารพการตัดสินใจของพี่ๆทุกคนมากกว่าเพราะว่าเขาคงคิดกันมาดีแล้วเพราะว่าเรื่องแบบนี้คือเขาเปิดบริษัทกันมา10-20
อืม
ปีอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเขาคงตัดสินใจกันมาดีแล้วแล้วคงเป็นเวที่ดีที่สุดของทุกคนครับ
ตอนนี้เวเราจะเป็นยังไงอะ
อืม
เวที่เดียวเวของเราจะเป็นยังไง
ก็ถ้าในฝั่งเพลงอย่างเงี้ยครับผมก็จะ ทำเพลงกับพี่เบลสุพลครับก็เดี๋ยวรออัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันว่าจะติดตามได้ช่องทางไหนหรืออะไรยังไงครับผมก็จะมีพี่เบลมาช่วยดูฝั่งเพลงด้วยแล้วก็ส่วนเรื่องการรับงานกับงานแสดงอย่างเงี้ยเราก็หาคนมาดูแล
อืม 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 มีเป็นอืม
อย่างของพี่เบลนี่คือมีสังกัดค่ายไหมหรือว่าอิสระ
ที่จริงเป็นอิสระครับก็จะเหมือนทำบริษัทด้วยกันเลยครับ
อืม อ่าก็คือพี่จะออกมาเป็นอิสระแล้วเปิดบริษัทใหม่ถูกไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือเป็นบริษัทคู่กับบิวกิ้นเลยป่ะหรือว่า
ก็ที่จริงใช้ทีมเดียวกันครับ
อ่า
แต่ว่าของทางฝั่งบิวกิ้นเดี๋ยวรอบิวกิ้นอัปเดตเองดีกว่าเพราะว่าตัวพีเองพียังไม่แน่ใจเรื่อง
เออ
information ต่างๆ
นั่นก็คือบริษัทที่เปิดมาเพื่อดูแลตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่คือ
อ่า
PP Entertainment
ppkritt Entertainment ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือตรงนี้เราจะหาศิลปินเข้าสังกัดเราไหมคะหรือว่าเอาไว้ดูแลตัวเองคนเดียว
ดูตัวเองยังไม่รอดเลยพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วเมื่อกี้ที่บอกในส่วนของงานแสดงที่บอกจะมีหาคนมาช่วยดูแลตรงนี้มองใครอะไรยังไงมาบ้างหรือยัง
เออ อืม
ครับก็ที่จริง คุยไปแล้วครับผม
เออ
ก็จะเป็นพี่หวันเจี๊ยบ
อ่าไม่พลิกโผเนาะ
ไม่พี่โผ
คือผมต้องถูกอย่าง
เออซึ่งพอไปบอกพี่หวานพี่หวานเขาก็โอเคเลยไหมคะที่แบบเออเดี๋ยวช่วยดูแลพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า ไม่พลิกโผเนาะ
ไม่พี่โผ
คือผมต้องถูกอย่าง
เออซึ่งพอไปบอกพี่หวานพี่หวานเขาก็โอเคเลยไหมคะที่แบบเออเดี๋ยวช่วยดูแลพี่หน่อยอะไรเงี้ย
ครับผมก็เขาก็โอเคครับก็ด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้วเราไป hang out ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็สบายใจที่ได้ทำงานกับเขาด้วยเขาก็สบายใจในการทำงานกับเราด้วยครับ
เหมือนรู้จักกันอยู่แล้วหมายความว่ารู้จักตัวตนกันอยู่แล้วเลยไม่ต้องแบบชี้แจงอะไรให้มันเยอะใช่ไหมคะแค่แบบบอกพี่เขาว่าเออเราอิสระอยากจะหาคนดูแลคือจบเลย
ครับผมก็ที่จริงแค่นั้นเลยครับ simple มากๆก็เดินเข้าไปคุยกับเขาเองเลยเขาเพราะว่าตัวพี่หวานเองเนี่ยเขาไม่เคยมาถามพี่เลยว่าเออไม่อยากดูแลอยากให้พี่ดูแลไหมหรือไงเขาไม่เคยพูดอยู่แล้วเลยแต่ว่าตัวพี่เองพี่เข้าไปพูดกับเขาเลยว่าแบบเออถ้าสมมุติบริษัทจะปิดอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า อืม
ตัวเราเองเรารู้สึกว่าเออเราอยากมีคนมาช่วยเราดูคิวด้วยช่วยดูแลช่วยกันในการหางานด้วย
อืม
ก็เลยมองว่าแบบเป็นพี่เขาพี่เขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ในรูปแบบของเรานี่จะเป็นรูปแบบสัญญาชัดเจนไหมฮะหรือว่าแค่แบบว่าเออความเชื่อใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาใจครับ
อ่า
อ๋อสัญญาใจ
อันนี้จะเข้าไปอยู่ในบ้านมิลเลียนของเขาไหมหรือว่าอันนี้ไม่คือไม่เกี่ยว
อืม
อันนี้น่าจะแยกส่วนกันนะครับ
อืม
ไม่ได้รวมด้วยกันเพราะว่าในด้านการดูงานของพี่เนี่ยก็นอกจากพี่หวัดเจี๊ยบแล้วจะมีคนอื่นๆด้วยที่มาช่วยดูในแต่ละ part
อืมพี่รู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมเพราะว่าอ่ะสมมติพอจากบ้าน